ฮะ แมส สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวฟ้าขอปิดละโอ้คนดูหมื่นหนึ่ง โอ เอ็ม จี มาก เยอะไม่ไหว พี่ฟ้า roommate กับใคร เดี๋ยวคืนนี้จะได้รู้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถึงห้องถ้าซ้อมเสร็จไม่ดึกมากนะคะ พี่ฟ้าจะไลฟ์ ซึ่งจริงๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอันนี้พี่ฟ้าไม่รู้ เพราะว่า
อีกแล้ว
เขาก็ยังไม่ได้เคาะ
อุ๊ยไม่ใช่ อีกแล้วนอรี่ทำโทรศัพท์ตกมาล้านรอบ
ดังหูหายข้างหนึ่งใช่
อะไรนะ
ต่างหูพี่ฟ้าหายไปข้างหนึ่งฉันสังเกตนะ สวัสดีคุณมิวด้วยนะคะ เมื่อกี้เห็นแวบๆไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า น่าจะใช่จำได้ อืม
งาด
มันคือนมสดอ่ะ save life ค่ะ เฮ้ยเขาจะให้ไปแล้วอะ
ไอ้พวกนี้ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ไปแล้วอะ แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ เธอจะปิด ที่
เอาไปให้ป้ากับไฮ
ฉันทำใจไม่ได้ไม่นางไม่เข้ามากันแล้วหรอ เขาจะรู้ไหมว่าไม่ต้องเข้ามาแล้ว ฉันเพียงต้องการ ให้เธอ ไม่มีลืมอะไรเนาะ เหลือบัวลอยอีกลูกหนึ่งอะ กำลังเดินทางกลับแล้วค่ะทุกคนให้ดูว่าโต๊ะอาหารแน่นมาก เดี๋ยวพี่ฟ้าไลฟ์ใหม่นะพี่ฟ้าต้องออกไปแล้วนะคะไม่อยากถือโทรศัพท์เดี๋ยวจะได้แบบหวัดดี หวัดดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะได้มา ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ว้าย ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ มาเลย ได้ไหม ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จะบอกว่าที่ร้านเขาน่ารักมาก นี่คือเขาให้ปลาร้าบองกลับมาด้วยนะคะ นี่เป็น บทซึ่งดีมากๆ อร่อยมากเอาไปกินกับมะม่วงคืออร่อยมากเลย ทุกคนได้หมดนะคะ เจ็ดสิบเจ็ดคน เลิศ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่มาแล้ว อุ้ยขอชิมเลยครับสาวกรุงเทพนี่ไง
ได้
ครับ
ได้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่สองคนเลยครับ โทษทีครับ หนึ่งสองสาม ครับผมเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ได้ค่ะ
ต้นพุงหน่อยกับเจ้า อะไรได้เขาจะไปที่
เร็ว
คิว
ดีไหมคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ มาเลย ได้ค่ะ ขอบคุณมาก ได้ค่ะ ได้มา ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ มาค่ะ ขอบคุณนะคะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวมาขอนแก่นเดี๋ยวมาทานอีก ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ได้ไหมคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถอดแมสให้พี่ใหม่หน่อย
ได้ค่ะแต่ว่าต้องรีบนะคะเพราะว่า
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเค
เออพอดีจะให้ร่วมกิจกรรมนิดนึง
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ได้ค่ะ
ตามกระเทย
ความกระอย่างนี้เหรอ
อ่าตามกระเทยสักครู่นะคะน้องอิง
ได้เลย
อ๋อน้องอิงฟ้าใช่ไหมคะอ่าโอเค
ได้ค่ะมาเลย
อ่ามาเดี๋ยวถ่ายให้ ถ่ายด้วยกัน
นึกว่าจะไปแล้ว <laughs> อ่าเราสามารถติดตามติดตามน้องชาลอตได้จากที่ไหนบ้าง
ได้ไหม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอิงฟ้าจะร่วมกิจกรรม
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะฝากติดตามมิสแกรนด์ชุมพรด้วยนะคะ
สวยมาก
มาค่ะสาวคนต่อไปน้องอิงฟ้า ใช่ไหมโอ้นี่ใช่ไหมคะเอาทำหรือยังคะ
ใช่ค่ะมายังเลยค่ะ
อ่ามิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนัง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 ใช่ไหมคะ
เลิ ศใช
อ่าแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยค่ะ
่ สวัสดีค่ะ ฟ้าอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์
อ่า
กรุงเทพมหานครแล้วก็ก็นะได้ไหมล่ะแม่
โอ้ ย จังหวะมันได้มากอ่าเราก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิม
ได้ พี่ฝากถือกล้องให้พี่นะ
โอเค
ได้
ตำกระเทยอ่าโดยผันลิ้นให้ได้ยาวที่สุด
เรามาสองแล้วต้องไปแล้ว
ใช่ แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าเทย
ทำแล้ว
ให้ปังปุริเยที่สุดอ่า
อ่ะยังไม่ทำอ่ะ
เริ่มนะคะ
ไปเลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
ตาม เอออ่ะพี่ลูกศรช่วยหน่อยค่ะ ของของไอ้ของพี่อิงฟ้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
เป็นยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชมเลิศไหมล่ะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะ